السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตลอดจนบรรดาผู้ปกครอง ทุกท่าน สำหรับในวันนี้ วิชาหะดีษ เราจะได้เข้าไปเรียนรู้ ใน แบบเรียนของเรา ในหนังสือเรียนของเราในบทที่หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรื่องเป็นภาษาไทยว่า ประตูแห่งความดี แต่ก่อนอื่นนั้นก็จะได้ นำเรียน ทำความเข้าใจในเบื้องต้นกับนักเรียนก่อนว่า กับประเด็นหรือเรื่องราวที่ จะได้นำเสนอ ในครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วย ตัวบทของหะดีษ ซึ่งมีทั้งที่เป็น ภาษาอาหรับแล้วก็เป็นภาษาไทย หลังจากนั้น ก็จะเป็น คำศัพท์ ที่เรียกว่าเป็นมุฟรดาต ซึ่งได้คัดเอามา สิบคำด้วยกัน ในความเป็นจริงแล้ว มีมากกว่าสิบคำ ต่อมาประเด็นต่อมาก็คือ ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษก็เช่นเดียวกันมีอยู่มากมายหลายประการด้วยกัน ก็คัดเอามา เก้าข้อเก้าประการด้วยกัน และประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นภาระงานของนักเรียน นั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในท้ายบทตรงนี้ และนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เป็นภาระงานของนักเรียนก็คือการท่องจำหะดีษบทดังกล่าวนี้ นะโดย มีขั้นคะแนนเต็มเลยก็คือภาษาอาหรับภาษาไทย นะลดลงมาก็คือท่องภาษาไทย แล้วก็น้อยสุด ก็แล้วแต่ดุลพินิจของครูในโอกาสต่อๆไป เราคงจะไป เริ่มต้น กันเลยนะครับก็ให้นักเรียนได้เตรียมหนังสือ วิชาหะดีษ นะซึ่งวันนี้ก็ ในสารบัญเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าที่สามหะดีษที่หนึ่งของเรานะมีชื่อเรื่องว่าอับวาบุลค็อยรี นี่คือ สิ่งที่อยู่ในหน้าหนังสือของนักเรียน ทีนี้ สำหรับของครู ก็ได้สร้าง บทเรียนขึ้นมาใหม่นะเพื่อ ให้เกิดความแตกต่างแล้วก็เกิดความสนใจในการ เรียนรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เรามาอ่านหะดีษที่เป็นภาษาอาหรับสักหนึ่งรอบ อัลหะดีสุลอาวะลุ อับวาบุลค็อยรี อันมุอาซิบนิญะบัลินรฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ กุลตุยารอซูลัลลอฮ์ อัคบิรนีบิอามัลินยุดคิลุนิลญันนะตะ วะยุบาอิดุนีอานินนาร์ กาละ ละกัดสะอัลตะอันอะซีมิน วะอินนะฮูลายซีรุนอะลามันยัสซะเราะฮุลลอฮุตะอาลาอะลัยฮิ ตะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกุบิฮิชัยอา วะตุกีมุศศอลาตะวะตุติซซะกาตะ วะตะซูมุรอมฎอน วะตะฮุจญุลบัยตะ ซุมมะกาละอะลาอะดุลลุกะอะลาอับวาบิลค็อยริ อัศศอมุจุนนะตุนวัศศอดะกะตุตุตฟิอุลคอตีอะตะ กะมายุตฟิอุลมาอุนนาระ วะศอลาตุรรจุลิฟีญาวฟิลไลลิ ซุมมะตะลาตะตะจาฟาจุนูบุฮุม ฮัตตาบะละกะยะละมูน ซุมมะกาละ อะลาอุคบิรุกะบิรอซิลอัมริ วะอะมูดิฮิวะซิรวะติสนามฮิ กุลตุบะลา ยารอซูลัลลอฮ์ กาละ รอซุลอัมริลอิสลามุ วะอะมูดุฮุศศอลาตุ วะซิรวะตุสนามฮิลญิฮาดุ ซุมมะกาละ อะลาอุคบิรุกะบิมะลากิซาลิกะกุลลิฮิ กุลตุบะลา ยารอซูลัลลอฮ์ فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به فقال ثقلتك أمك يا معاذ وهل يكب الناس في وجوههم على في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم الله إلا حصائد ألسنتهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح อันนี้ก็เป็นตัวบทที่เป็นภาษาอาหรับ ทีนี้เรามาดูภาษาไทยนะตรงนี้ให้นักเรียนได้ให้ความสำคัญนิดหนึ่งเพราะว่าถือว่าเป็นเป้าหมายหลักในการเรียนรู้วิชาหะดีษของเรา หะดีษที่หนึ่งชื่อเรื่องประตูแห่งความดี จากท่านมุอาซอิบนุญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์โปรดบอกฉันถึงการงานที่ทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์และทำให้ฉันได้ห่างไกลจากไฟนรกด้วยเถิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าแท้จริงท่านได้ถามถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่แต่ทว่ามันเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับผู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทานความง่ายดายให้แก่เขานั่นก็คือการที่ท่านจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยไม่ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์ท่านต้องละหมาดท่านจะต้องจ่ายซะกาตท่านจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและท่านจะต้องประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปว่าเอาหรือไม่ฉันจะบอกท่านถึงบรรดาประตูของความดีงามนั่นก็คือการถือศีลอดเป็นเกราะกำบังการบริจาคทานสามารถลบล้างความผิดได้เสมือนกับน้ำที่มันดับไฟได้และการละหมาดของคนคนหนึ่งในยามค่ำคืนหลังจากนั้นท่านนบีก็ได้อ่านอายะอัลกุรอานในที่นี้ก็คือซูเราะห์อัสซัจดะห์อายะที่สิบหกและสิบเจ็ดที่มีใจความว่า สีข้างของพวกเขาออกห่างจากที่นอน พวกเขาวอนขอต่อพระเจ้าของพวกเขาด้วยความกลัวและความหวัง และพวกเขาได้บริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา ดังนั้นจึงไม่มีชีวิตใดรู้ถึงสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้สำหรับพวกเขา ให้เป็นที่รื่นรมแก่สายตาอันเป็นการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไว้ หลังจากนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่า เอาหรือไม่ ฉันจะบอกท่านถึงหลักของมัน เสาหลักของมัน และก็จุดสุดยอดของมัน ท่านมุอาซบอกว่า เอาสิครับ โอท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวว่า หลักสำคัญของกิจการนั้นก็คืออิสลาม เสาหลักก็คือการละหมาด และจุดสุดยอดสูงสุดก็คือการญิฮาด การทำสงครามในวิถีทางของอัลลอฮ์ หลังจากนั้นท่านนบีได้กล่าวอีกว่า เอาหรือไม่ฉันจะบอกท่านถึงสิ่งที่ครอบคลุมจากสิ่งทั้งหมดที่ได้กล่าวมา ท่านมุอาซตอบว่า เอาสิครับ โอท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จับที่ลิ้นของท่าน และก็กล่าวขึ้นว่า ท่านจงระงับสิ่งนี้นะ ฉันจึงกล่าวว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ พวกเราเนี่ยจะถูกเอาโทษในสิ่งที่พวกเราได้พูดด้วยอย่างนั้นหรือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ตอบว่า แม่ของท่านได้เสียท่านไปแล้ว โอ้มูอาซเอ๋ย ที่มนุษย์ต้องถูกจับคว่ำหน้าหรือจมูกเข้าไปในไฟนรกนั้น ไม่ใช่เพราะผลที่มาจากลิ้นดอกหรือ บันทึกโดยติรมีซี และท่านก็ได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้อยู่ในระดับที่ฮะซันซอฮีฮ์อันนี้ก็เป็นความหมายนะหรือว่าคำแปลแบบตรงตัวที่ยังไม่ได้มีคำอธิบายแต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละที่ให้นักเรียนได้ให้ความสำคัญกับเรื่องราวตรงนี้ ทั้งนี้เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่มีความดีให้เราได้กระทำให้เราได้ปฏิบัติอยู่มากมายหลายประการด้วยกัน เราไปดูคำศัพท์นะที่บอกว่ามันมีอยู่หลายคำแต่ว่าคัดเอามาตรงนี้สิบคำนะเพื่อให้นักเรียนได้เอาไว้ในการท่องจำคำที่หนึ่งชื่อเรื่องเลยก็คืออับวาบุลไครีอับวาบุลไครีแปลว่าประตูของความดีคำที่สองอ่านว่า ยาซีรุน คำที่สองอ่านว่า ยาซีรุน แปลว่าความสะดวกความง่ายดาย คำที่สาม อ่านว่า อาบาดา เป็นเฟียมาดี หรือว่าที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของเราก็คือใช้คำว่า ตาบูดู ซึ่งแปลว่าการกราบไหว้ การอิบาดะห์ คำที่สี่อ่านว่ากัฟฟา กัฟฟาแปลว่า การงดเว้นละเว้น คำที่ห้าอ่านว่ากับบา แปลว่าคว่ำหน้า คำที่หกอ่านว่าตาตาจาฟา ตาตาจาฟาแปลว่าออกห่าง คำที่เจ็ดอัสซามู อัสซามูแปลว่าการถือศีลอด คำที่แปดอัลมาฎอญิอูอัลมาฎอญิอูแปลว่าที่นอน คำที่เก้าอ่านว่าอัสซอดะกอตุอัสซอดะกอตุแปลว่าการบริจาคทานการทำซอดะกอ และคำสุดท้ายญันนะตุน อ่านว่าญันนะตุนแปลว่าสวรรค์นี่ก็เป็นคำศัพท์ทั้งสิบคำที่อยู่ในหะดีษวันนี้ ประเด็นต่อไป นั่นก็คือ ประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษ ครูได้สรุปใจความ ที่อยู่ในหนังสือของเราเนี่ยออกมา ได้เก้าข้อ ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ท่านมุอาซบินญะบัล ได้ให้ความสำคัญอย่างมาก กับการ ปฏิบัติการงานที่ดีๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านมุอาซเนี่ยได้ตั้งคำถาม ถามท่านนบี ให้ได้เห็นถึงความเอาใจใส่ กับการ ทำงานที่เป็นงานที่ดี ประการที่สอง กับอามันอิบาดะห์ที่ซอเลห์หรือว่างานที่ดีๆนั้น มันเป็นสาเหตุที่ส่งผลทำให้บุคคลคนนั้นได้เข้าสวรรค์ ประการที่สาม การที่ใครคนหนึ่งคนใดจะได้รับความสำเร็จ นั่นก็มาจาก อำนาจมาจากพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลา ประการที่สี่ การที่คนคนหนึ่ง จะได้เข้าสวรรค์นั้นน่ะขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ สิ่งที่เป็นรุกลอิสลามทั้งห้าประการ หนึ่งก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ สองการละหมาดสามการจ่ายซะกาตสี่การถือศีลอด และการประกอบหัจญ์การทำฮัจญี ประการที่ห้า การทำสิ่งที่เป็นซุนนะห์ หลังจากทำสิ่งที่เป็นวาญิบสิ่งที่เป็นฟัรดูแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นงานที่ดีที่สุด ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นคำสอนให้เราได้รู้ว่า เรื่องที่เป็นวาญิบเป็นหน้าที่เราก็จะต้องปฏิบัติและเมื่อปฏิบัติแล้วก็จะต้องไม่ละเลยสิ่งที่เป็นซุนนะห์สิ่งที่ ส่งเสริมให้กระทำประการที่หก การทำซอดาเกาะห์การบริจาคทานนั้น เป็นสิ่งที่ ลบล้างถ่ายถอนความชั่วความผิดของคนคนนั้นได้ ประการที่เจ็ด การละหมาดในยามค่ำคืน หรือที่เรียกว่ากิยามุลเลน เป็นการงานที่มีความประเสริฐมีความดีงามมากมาย ประการที่เก้าการละหมาดฟัรดูห้าเวลา ถือว่าเป็นเสาหลัก ถือว่าเป็นงานหลัก ของศาสนาอิสลาม ดังนั้นจึงจำเป็นที่มุสลิมทุกคนจะต้องให้ความสำคัญ และประการสุดท้ายประการที่เก้าก็คือการญิฮาด การต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่เราได้รับจากหะดีษบทดังกล่าว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายหลายประการที่อยู่หลังจากนั้นเป็นต้นว่าการระงับคำพูด เพราะว่าการพูดในสิ่งที่ เป็นการใส่ร้ายเป็นการนินทา แน่นอนว่า เป็นเรื่องที่ฮารามเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังและเป็นสิ่งที่จะต้องถูกลงโทษใน อาซาบในหลุมศพ นี่เป็นบทสรุป ที่ เป็นส่วนหนึ่งจากประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษ ไปดูประเด็นสุดท้ายวันนี้เป็นภาระงานชิ้นแรกสำหรับบทนี้ เพราะว่าภาระงานของครูเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือแบบ ฝึกหัดที่เป็นงานเขียนอยู่ในสมุด แบบที่สองก็จะเป็นเรื่องของงานท่อง นะซึ่งวันนี้ถ้าใครสามารถที่จะท่องจำได้ทีละวรรคทีละช่วง นะของหะดีษเนี่ยก็สามารถที่จะ ท่องแล้วก็ส่งมาในคลิปอัดเป็นวิดีโอส่งมาให้ครูได้เลย แล้วก็งานท่องอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นคำศัพท์ซึ่งก็จะมีอยู่สิบคำด้วยกันเอาทีนี้เราไปดูงานเขียนก่อน แบบฝึกหัดก่อน คำถาม อันนี้ครูก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็น ภาษาอาหรับที่อยู่ในหนังสือของเราก็คือมีอยู่สี่ข้ออย่างนี้ นะอย่างกับ ข้อ ที่หนึ่ง จงแปลหะดีษบทนี้เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นอย่างกับที่ครูบอกหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความยาวเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะไปนำเอาคำแปล นะของหะดีษบทนี้มาเป็นคำตอบในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองใครเป็นผู้รายงานหะดีษบทนี้ หะดีษบทนี้รายงานโดยใครนะซึ่งเรื่องราวมันก็มีปรากฏอยู่ในหะดีษอยู่แล้วสามใครเป็นผู้บันทึกหะดีษบทนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปเมื่อ ครั้งที่ผ่านมาว่า ผู้รายงานหะดีษจะอยู่ตรงไหน ของตัวบทหะดีษแล้วก็ผู้บันทึกหะดีษจะอยู่ตรงส่วนไหนในวิธีการเรียนหะดีษของเรา และข้อสุดท้ายจงบอกประโยชน์ที่ได้รับจากหะดีษมาอย่างน้อยห้าข้อด้วยกัน นะห้าข้อเนี่ยความจริงที่มีอยู่ก็คือมีมากกว่านั้นตรงนี้ให้สรุปมาเป็นห้าข้อด้วยกัน อันนี้ก็เป็นภาระงานเพราะฉะนั้น ใน หะดีษบทแรก สำหรับวันนี้นะก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็อย่าลืมภาระงานทั้งสองอย่าง หลักๆก็คือเอาที่เป็นเรื่องเขียนนะตรงนี้มาก่อน แล้วก็ การท่องจำนะก็ เอาไว้ ลำดับต่อมานะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ติดตามกันในบทเรียนต่อไปวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์